นุ่มมาก ดีมาก นุ่มมาก <laughs> นุ่มมากดีมาก นี่วันนี้อยู่กับ เอส แอล เอส นะครับในช่วงนี้ คือจะบอกเลยว่าตอนนี้เนาะเรื่องของการนอนการพักผ่อนนะครับบางทีถ้าคุณมาซื้อที่ HomePro สาขาใกล้บ้านนะครับหรือแม้กระทั่งออนไลน์เนี่ยบางท่านเนี่ยจะซื้อแบบที่นอนหรือหมอนผ้าห่มก็ต้องซื้ออะไรที่มันเป็นครบเซตเลยใช่ไหมครับวันนี้เราจัดให้ครบเซตเลยสำหรับชุดเครื่องนอนคุณภาพ แล้วก็ยังมีนะครับสินค้าจาก เอส แอล เอส ซึ่งเป็น private brand ของเราซึ่งมีขายอยู่ที่เฉพาะ HomePro นะครับที่เดียวเท่านั้นนะและจะบอกเลยว่าไม่ใช่แค่กลุ่มนะครับเกี่ยวกับเครื่องนอนอย่างเดียว ก็ยังมีเบาะรองนั่งรองหลังเบาะอิงเบาะหนุนให้คุณได้เลือกช็อปกันด้วยนะครับรวมถึง ตอนนี้ เอส แอล เอส เขามีผ้าม่านประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยนะครับในช่วงหน้าร้อนเรามาประหยัดไฟเบอร์ห้ากันดีกว่านะครับอ่ะวันสุดท้ายแล้วอยู่กับโค้งสุดท้ายจริงๆไม่ติงนังและโค้งสุดท้ายที่ทุกคนสามารถใช้คูปองได้สิทธิพิเศษอื่นๆในบัตรที่ร่วมรายการนะครับไม่ว่าจะเป็น HomePro Visa ลดแต่บัตรแรก สามเปอร์เซ็นต์ และคูปองสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าไม่ใช้คูปองพรุ่งนี้จะใช้ไม่ได้แล้วคูปองมีสามร้อยบาทห้าร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ กอดไปด้วยได้ไหมมันได้นุ่มๆแบบสบายๆซึ่งหมอนนะเขามีหลายแบบนะหมอนสุญญากาศแบบหมอนขนสัตว์แล้วก็หมอนสังเคราะห์หมอนยางพาราหมอน memory gel memory foam เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าชุดเครื่องนอนหมอนต่างๆของ เอส โอ เอส มีอะไรบ้างนะครับผมอยู่ที่ HomePro สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาขาที่ ครบจบ อยากได้สินค้าเรื่องบ้านบริการที่เต็มไปด้วยการบริการที่คุณจะสะดวกสบายแล้วก็มั่นใจในเรื่องของสินค้าตรงปกไม่จกตามาสิครับที่ HomePro สาขาใกล้บ้านแล้วก็มีออนไลน์ให้คุณได้เลือกช็อปกันไม่ว่าเป็นเว็บไซต์ โฮมโปร ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือจะเป็นไลน์ที่รับชมตอนนี้ผ่านไลน์ไลน์นะครับทักแชท Shop for you ได้เลยนะครับหรือใครที่ เข้าไปที่ Facebook บ่อยๆทัก inbox เข้าไปที่ Facebook ก็ได้ที่ HomePro Thailand นะครับและตอนนี้ ผมอยู่กับน้องส้มครับ <laughs> น้องส้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แฮ
ด้านนี้ค่ะ
วิ่งเลย น้องส้มนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญจากเอส
ค่ะ
แอล เอสนั่นเองนะครับน้องส้มแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนิกาปนามโกค่ะ เป็นอ่า พี ซี เอช แอล เอสค่ะ
นี
ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ
่ confirm นิดนึงว่าเราสวยที่สุดใน
สวยที่สุดในรังสิตค่ะ
รังสิต นี่ถ้าคิดว่าสวยกดหนึ่งถ้าคิดว่าสวยที่สุดกดสอง
กดหนึ่งค่ะ กดสอง
สวยธรรมดากดหนึ่งสวยที่สุดกดสอง
กดสองนะคะ
นะครับนี้กดสองนะคะอ่ะพูดถึงแบรนด์ เอส แอล เอส
ค่ะ
เป็นแบรนด์ที่อ่ะถ้านึกนึกถึงเนาะเครื่องนอนที่นอน
เครื่องนอนที่นอนใช่
ของใช้ไม่ใช่แค่นี้พวกผ้าห่มผ้านวมผ้าปูผ้าขนหนูผ้าทุกอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
topper มีครบเลย
ครบครันค่ะ
นี่ครบเลยถ้าอยากได้สินค้าครบครบ
ใช่ค่ะ
อาจจะมาที่สาขาใกล้บ้านหรือจะเป็นออนไลน์ก็เลือกเลือกช็อปได้เลยนะครับตอนนี้พูดถึงหน้าร้อนอ่ะ
ได้ ค่ะ
อุ๊ย พอบอกหน้าร้อนแล้ว
เย็นไหมคะนั่งแล้ว
เย็นเลย เพราะว่านี่คือที่นอนแบบ
ตอนนี้ แบบฟูเจล
แบบ cool gel
ใช่ค่ะ
นี่คืออาจจะเป็นพระพรหมลิขิตที่ทำให้เราจะต้องแบบช็อปแบบ cool gel รุ่นนี้เพราะว่าเป็นช่วงหน้าร้อน
ใช่ ใช
การน่ อนในช่วงหน้าร้อนปัญหามากไม่ใช่แค่หน้าร้อนเลยคนที่ขี้ร้อน
ใช่ค่ะ ตัวนี้แนะนำเลย
นอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่ายนะครับพลิกตัวไปแบบมาโดยที่แบบตลอดทั้งคืนก็ตื่นตลอด
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นข้อที่เป็นข้อเสียสำหรับคนที่ขี้ร้อน
ใช
ใค่รชอบแบบเปิดแอร์เย็นๆแล้วนอนแบบกับกับ
กับ
ผ้าห่มอะไรอย่างนี้เนาะบางคนแบบผ้าห่มแล้วหนา
ใช่ผ้าห่มหนาๆเนาะ ใช่
ข้างล่างก็จะเย็นด้วยอันนี้สบายๆสำหรับคนชอบแบบความเย็นนะรุ่นนี้ดีมากๆเราแนะนำเรื่องที่นอนกันก่อน
เย็นมาก ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ที่นอนของ เอส โอ เอส มีกี่รูปแบบเช่นอะวัสดุอย่างเงี้ยครับ
วัสดุของ เอช โอ เอส ก็จะมีครบครัน ก็จะเป็น Memory Foam ยางพารา
อ่าฮะ
pocket spring หรือเป็น super spring ทั้งหมดเลย
แล้วก็ยังมีตัว
ตัว memory foam ตัวนี้
นี่ตัวนี้จุดเด่นรุ่นนี้อ่ะเขาชื่อรุ่นว่า
ฮาโลค่ะ
ฮาโล
ใช่ ตัวนี้เป็น pocket spring เสริม memory foam ค่ะ
นุ่มเด้งแล้วเย็นอันนี้คือข้อดีนะ
นุ่ม ใช่เย็น
เนี่ยพอยิ่งเปิดแอร์ก็ยิ่งเย็นแล้วก็เวลาลูบไปแล้วเนี่ยเรื่องของการเย็บของเขา
ใช่ค่ะ
จะมีความลื่นของผ้าอยู่แล้ว
ตัวนี้ผ้าลื่น
แล้วผ้าชนิดนี้เป็นผ้าชนิดพิเศษไหมเห็นมันแบบมีความลื่นๆไล่ฝุ่นมาป้องกันได้ได้ไหม
เป็น ป้องกันไรฝุ่นค่ะ
อ่าฮะก็คืออันเนี้ยได้ความเป็นแบบว่ามันนึกถึงหมอน
เป็นผ้าใช่
memory foam เนาะ
ใช่ค่ะคล้ายๆ
ที่มีความแบบนุ่มๆแบบนั้นเลยอ่ะ
แต่ว่าตัวนี้ด้านบนจะพิเศษนิดนึงจะเป็น
อ่ะฮะ
Memory Full Gel นอนแล้วเหงื่อไม่ออกหลัง
cool gel
ใช่ค่ะ
เหงื่อไม่ออกหลัง
เหงื่อไม่ออกหลังค่ะ
ไม่ร้อนหลัง
ไม่ร้อนหลังใช่
นอนสบายเพราะว่าถ้านอนสบายเนาะถ้าเราหลับแบบเต็มที่แล้วก็หลับหลับแล้วตื่นแบบตื่นเลยอย่างเงี้ยแบบแปดชั่วโมงแล้วตื่นบางทีแบบตื่นหลายรอบ
นอนสบายค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าตัวนี้ก็ยังมีข้อดีอีกข้อหนึ่งคือตรงกลางจะเป็น
อันนี้ก็มันมันก็ไม่สุด อ่ะฮะ
Memory Charcoal ก็คือระบาย
memory charcoal
กลิ่นอับได้ดี
อ๋อกินอ่ะความเย็นช่วยเรื่องกินอับช่วย
ใช่ช่วย กลิ่นอับช่วยใช่
นี่อันนี้คือข้อดีเลยและความหนารุ่นนี้หนาประมาณ
ความหนาอยู่ที่สิบสอง นิ้วค่ะ
สิบสองนิ้ว
ใช่ค่ะ
อุ้ยหนามาตรฐานเลยมีครบทุกไซส์สามจุดห้าห้าฟุตและหกฟุต
มาตรฐานมีครบทุก ทุกไซส์เลยค่ะ ทางเรา
เสนอราคาอยู่ที่
ขนาด หก ฟุต
หกฟุตรุ่นนี้แหละ
อยู่ที่สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ลดให้หน่อยได้ไหม
เป็นสมาชิกโฮมโปรรับไปเลยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์
มองกับกล้อง
สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เพราะว่าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ธรรมดา
ใช่
จะเหลือประมาณอยู่ที่
เหลืออยู่ที่ประมาณสามสองหมื่นเก้า
นี่คือไอ้คนที่เล่นๆแต่เดี๋ยวมีสิทธิพิเศษอีกนะครับพอคิดแบบนี้ต้องหนักใจเครื่องคิดเลขมา
นิดๆใช่เล่นๆคร่าวๆมี ได้ค่ะ
นี่จาก สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย มีครบทุกอย่างแล้วอ่ะวันนี้มีคูปอง
มีคูปองนะคะ
คูปองเรามีเงื่อนไขตั้งแต่ หกพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท สามหมื่น บาท แล้วก็ยังมีเรื่องของสิทธิพิเศษของสมาชิกโฮมการ์ดลด
ใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ
ลดลดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์เลยว้าวเท่าไหร่ถึงจะได้
ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลด
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทขึ้นไปสำหรับที่นอน
แค่ หมื่นหนึ่งลดห้าหรือลดตั้งแต่บาทแรก
ลดตั้งแต่บาทแรกเฉพาะ
ตั้งแต่ชิ้นแรกตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ลดคู่กับ HomePro Visa ด้วยนะครับถ้ามีทุกอย่างแล้วมีคูปองด้วยอ่ะเพิ่มคะแนนไปหน่อย
เน็ตไปเลยค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ดนี่คือหกฟุต
ใช่ค่ะ
นี่คือ Memory Foam
Memory Foam ค่ะ
มีตัวแบบตัวช่วยในเรื่องของความเย็นได้ดีอันนี้คนที่เป็นคนที่ขี้ร้อน
ใช่ ใช่
นอนไม่สบายกระสับกระส่ายนอนไม่สบาย
ใช่ค่ะ
ลุกขึ้นระหว่างคืนเนาะ
ใช่
อันนี้ต้องนอนหลับนะเพราะสุขภาพจิตดี
นอนหลับฝันดี
ใช่ราตรีสวัสดิ์
<laughs>
อ่ะรุ่นนี้ถ้าเป็น สามจุดห้า ฟุตราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สามจุดห้า ฟุตอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
นี่คือราคายังไม่ลดยังไม่สุทธินะ
ยังไม่ลดค่ะ ยังไม่สุทธิเลย
ใครชอบแบบที่นอนแบบนอนแล้วเย็นสบายแล้วตัวนี้แถมอะไรเพิ่มเติมไหม
แถมเป็นชุดเครื่องนอนค่ะ หนึ่งเซตเลย
หนึ่งเซตกี่ชิ้น
หนึ่งเซต เป็นผ้านวมปลอกหมอนปลอกหมอนข้างผ้าปูครบเซตเลย
ราคาเฉพาะของแถม
ราคาเซตเฉพาะของแถม สองพันสอง ร้อยสามสิบห้าบาท
สองพันสองร้อย ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
ไม่ต้องจ่ายเพิ่มค่ะ
จ่ายแค่ราคาตามที่เป็น สามจุดห้าห้า
ใช่
ฟุตและ หก ฟุต ที่ลดตามเงื่อนไข
ใช่ค่ะ
และจะบอกว่าข่าวดีมี trade-in ด้วย
เทรดอินค่ะ เก่าแลกใหม่
มีที่นอนหลังเก่า
ใช่ จะใช้แลกใหม่ ใช้เป็นโซลได้อีกหนึ่งพันบาท
ต้องยกมาเองเลยไหม
ไม่ต้องยกเองค่ะ
นี่ เรามานั่งเรามานอนเรามาเล่นกันดีกว่าบนที่นอนอันนี้นี่เนี่ยมันสบายจริงๆ
ได้ค่ะ สบายมาก
มันเย็นมากนะคุณเคน มันนอนสบายแล้วมันทำให้ทุกคนที่มีปัญหาเรื่องของที่ร้อนอากาศร้อนๆบางทีเนี่ยคุณอาจจะเปิดแอร์เบาๆก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ปกติถ้าคุณเปิดแอร์แบบอ่ะตามอุณหภูมิที่คุณชอบนะมันจะเย็นใช่ไหมแต่มันเย็นแค่แค่บริเวณเนี่ย
ค่ะใช่ ใช
หน้าเราบริเวณแค่ตัวเราด้านเดียวแต่นี้พอมันเย็นแล้วมันเย็นไปถึงที่นอนเลย
่ ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะสามารถที่จะแบบลดค่าค่าค่าไฟได้นะเพราะไม่ต้องเปิดแอร์จนจนฉ่ำ
ลดได้ใช่ใช่
อืมอันนี้คือข้อดีเลยนะฮะราคาเริ่มต้นแค่ สองหมื่น กว่าบาท
ใช่ค่ะ
แต่จะบอกว่าเรามีรุ่นเริ่มต้นด้วยเดี๋ยวจะพาไปที่นาวาแต่นาวาเนี่ยขอเป็นไฮไลท์ช่วงท้ายนิดนึงเพราะว่าจะอยู่ที่
ได้ค่ะได้
shelf ด้านนู้น
ค่ะ
ต่อมารุ่นต่อมาครับเออแล้วการรับประกันของเรากี่ปีฮะ
รับประกันโครงสร้าง สิบสอง ปีค่ะตัวนี้ใช่
สิบสองปีเลยนอนได้กี่ด้านฮะ
นอนในด้านเดียวค่ะ
ด้านเดียวเพราะว่าเขาจะมีตัวด้านบนที่เป็นตัว Memory Foam นะครับ
ใช่ด้านบนเป็นใช่ค่ะ
สายที่ต้องการความแบบนอนแบบเย็นๆคูลๆต้องเป็นด้านนู้นแต่สำหรับรุ่นนี้เหมาะกับใครครับรุ่นต่อไปนี้
เหมาะกับผู้สูงวัย ขออนุญาตพูดแบบนี้นิดนึง
ผู้สูงอ่าผู้สูงวัยสักสี่สิบห้าสิบอุ้ย
แล้วก็ผู้ที่มีอ่า
มีความแน่น
ใช่แน่น ตัวนี้เป็นยางพาราค่ะ
เป็นยางพาราจะมีความแน่น
ใช่ จะไม่ใช่เหมาะแค่กับผู้สูงวัยเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังนิดนึง
นะฮะ
เพราะตัวนี้จะแน่น
อ๋อนี่มีความแน่นแต่เนื้อผ้าเขาดูดูฮะ
ใช่ ระบายอากาศได้ดีค่ะตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายออร์แกนิกค่ะตัวนี้
การเย็บ การกุ้นขอบ แทบจะเป็นงานปักแล้วเนี่ยตอนนี้
ใช่
ออร์แกนิกด้วย
ออร์แกนิกด้วย
แล้วมีเรื่องของป้องกันไรฝุ่นด้วยนะครับเห็นว่าตัวนี้เป็นรุ่นไร้ขอบเลยเหมือนรุ่นเมื่อสักครู่นี้ข้อดีของของของการที่ไม่มีขอบแบบนี้มันช่วยอะไรบ้างครับ
ป้องกันไรฝุ่นด้วย ป้องกันไรฝุ่นด้วย ใช่ ตัวนี้ข้อดีของการไม่มีขอบก็คือว่าเรานอนได้เลย คือถามว่ามันไม่ขอบมันจะไม่ไหลตกเลยค่ะ
อ่าบางคนคิดว่าเฮ้ยโครงไม่แข็งหรอกด้านข้างไม่กล้านอนด้านด้านริม
ใช่กลัวกลัวไหลใช่
แต่ตัวนี้สามารถที่จะพลิกตัวหรือขยับไปด้านริมได้
ใช่ ขยับได้ค่ะ
เพราะว่าโครงสร้างขอบมันแข็งแรงแต่ข้อดีหนึ่งอย่างก็คือบางทีถ้าเรากุ้นขอบที่เป็นขอบแข็งเกินไปหรือมันมันใหญ่เกินไปเป็นเส้นมันก็มีปัญหาเรื่องแบบข้อพับเนาะบางทีไปไปไปขูดหรือบางคนคิดว่ามันไม่สวยมันแล้วแต่มุมมอง
แข็งแรงค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ แล้วแต่มุมมอง
แต่นี่คือสวยด้วย
สวยด้วย ลายสวยด้วย
แล้วก็ออร์แกนิกด้วยลายสวยด้วยรุ่นนี้ถ้าเริ่มต้นราคา
ออร์แกนิกด้วย
สามจุดห้า ฟุตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มเริ่มต้น สามจุดห้า ฟุตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท
นี่นี่คือราคารถยังไม่ได้สุทธิ
ยังไม่สุทธิค่ะ
ถ้ามีทุกอย่างและ everything มีคูปองอีกมี HomePro Visa เหลือประมาณ
ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ เก้าพัน นิดๆ ขออนุญาตประมาณโดย
จะบอกให้นี่คือราคายังไม่แบบลดสุดๆนะมันยังมี่รุ่นที่อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ใช ใช่ค่ะ
อีกไม่เกินห้านาทีจะรู้แล้วว่าราคาที่ดีที่สุดที่สำหรับแบบ เอส แอล เอส นำเสนอกับที่นอน
ใช่ค่ะ
สามจุดห้า ฟุต ห้า ฟุต หกฟุตเนี่ยมันมีราคาลดกว่านี้แต่
ลด
เทคโนโลยีเราก็ใส่เข้าไปเต็มที่ดีไซน์เราก็จัดเต็มการรับประกันก็ถึง
เต็มที่ดีไซน์ใช่ ถึง
สิบสองปี
สิบสอง ปี ใช่ค่ะ
ให้เลยนะฮะอยู่ที่อยู่ที่ความชอบบางคนเห็นว่าเอ้ยอยากจะซื้อแบบราคาที่มันถูกจริงก็ได้บางคนจะซื้อไปหลายหลังเพราะว่า เป็นเจ้าของ
เจ้าของ
อสังหาทำรีสอร์ทโรงแรมอย่างเงี้ย
อ่าใช่ห้องพัก
ใช่เพราะว่าราคาจริงๆแอบบอกนิดนึงว่ามัน สามพัน กว่าบาท
ใช่สามพันนิด
ที่นอนหลังละสามพัน กว่าบาทมีอยู่จริงนะครับต่อมา
ๆมีอยู่จริงค่ะ
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใกล้เคียงกันเลยใช่ไหมฮะ
อ่าตัวนี้จะเป็น Pocket Spring เป็นที่นอนสุญญากาศค่ะ เป็นนวัตกรรมใหม่ของเอช
อ๋อแต่อันนี้
แอล เอสเลยใช่
อ่า มิชิแกน
มิชิแกนใช่
มิชิแกนรุ่นนี้ Pocket Spring คือแยกอิสระ
เป็น Pocket ใช่ เป็น Pocket แยกอิสระ
วิราคาดีนะห้าพัน กว่าบาท สามจุดห้า ฟุต
ยังไม่ลดสุทธินะคะ
ลดสุดที่เท่าไหร่จ๊ะ
ลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณสี่พัน
ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ
นิด
สี่พัน นิดนิด สี่พัน นิดๆจะซื้อไว้ใช้เองจะซื้อให้คนที่คุณรักจะซื้อแบบสำหรับผู้ประกอบการแบบเจ้าของที่เป็นแบบโรงแรมแล้วคือความนอนระดับห้าดาวเลยนะ
ๆใช่ ใช่ค่ะ
คือ feel มันดีมากมันแตกต่างกับที่นอนที่เราไปนอนแบบโรงแรมทั่วไปนะ
ใช่ค่ะ
ที่มันเป็นอ่ะสีสีอะแล้วขอบแข็งอะ
ใช่
แล้วนอนยังไงก็เหมือนนอนแบบเอาง่ายๆบอกตรงๆเลยนะเหมือนนอนกระดานอะ อันนั้นคือแข็งมากแต่นี้มีความนุ่มเด้ง
ใช่
แล้วแน่ผมขยับด้านด้านด้านนู้นไม่ไม่ขยับพอด้านนู้นขยับผมรู้สึกว่าด้านนี้ไม่รู้สึกอะไรเลย
ใช่ค่ะตัวนี้ ไม่ขยับ ใช่เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบ Pocket Spring ค่ะ
ใช่สามารถบอกได้ตรงว่าชื่อรุ่นด้านชา
ใช่
เพราะว่านอนยังไงคนข้างๆลุกเราก็ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึก
นี่มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าพันเก้าร้อย ยังไม่สุทธินะ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับเวลาน้อยเราอาจจะต้องแบบเดิน
ใช่ ได้ค่ะ
พาชิลแต่ละรุ่นอาจจะไม่ครบต้องขออภัยอ่ะรุ่นนี้เริ่มต้นที่ หกพันเก้าร้อย ถ้ามีคูปองอ่ะลดได้สามร้อยแล้วก็มีลดอีก
ใช่ค่ะลดอีก
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
วัสดุก็เป็น Pocket Spring เหมือนกัน
เป็น Pocket Spring เสริมยางพาราค่ะ
นะครับต่างกันเล็กน้อย
ต่างกันเล็กน้อย
ก็คือตัวท็อปด้านบนใช่ไหมนี่รุ่นนี้นอนได้หนึ่งด้านนะครับรุ่นนั้นเหมือนจะมีซิปด้วยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนั้นไม่ใช่ซิป เป็นดีไซน์
เป็นดีไซน์เหมือนคล้ายซิปเลย
คล้ายๆใช่ค่ะ
นะครับแต่ใน การที่คุณได้ที่นอนไปหนึ่งหลังคุณก็ได้ของแถมไปด้วย
ได้ตัวนี้แถมเหมือนกันเลย
เดี๋ยวฮะเริ่มสามฟุต สามจุดห้า ฟุตก็แถมเหรอ
แถมค่ะ
ชุดเครื่องนอนก็แถม
ชุดเครื่องนอนแถมหนึ่งเซตไปเลย
เหมือนได้ฟรีอ่ะค่าชุดเครื่องนอนก็ไปหลักพันแล้ว
ใช่
แล้วคุณจ่ายเริ่มต้นน่ะรุ่นนั้นน่ะ สี่พัน กว่าบาท
สี่พันกว่าบาทใช่ค่ะ
สี่พัน กว่าบาท หกพัน โดยประมาณ ห้าห้าพัน
โดย
ไปปลาย
ใช่ค่ะไปปลาย
คุณได้ชุดเครื่องนอนคุณพระไม่ซื้อได้ยังไง
ไม่ซื้อได้ยังไง
แต่สมาชิกใหม่ของโฮมการ์ดถ้าสมัครวันนี้ก็ได้คูปองลดอีก
สองร้อยห้าสิบบาทไปเลย คุ้มมากค่ะ
ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ใช่
นี่มากันที่สายครอบครัว
สายครอบครัวค่ะเป็นที่นอน
นี่รุ่นนี้เป็นที่นอนรุ่น Family เนาะเราเรียกว่ารุ่น Family ง่ายๆเลยนะครับวัสดุรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ เป็น Pocket Spring เสริมยางพารา
อ่าเด้งนุ่มแน่น
เด้งนุ่มใช่
ครบเลย
ด้านบนเป็นผ้าไมโคร
มันจะมีที่นอนสองขนาดต่อกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนาด หก ฟุตกับ สาม ฟุต
สามฟุตก็จะเป็นเก้าฟุต
ใช่ค่ะ
อืมคือนอนคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
ใช่
แล้วก็จะมีนี่เป็นที่กั้นขอบตรงนี้คือพร้อมกับตัวเตียง
เป็นที่กั้นขอบใช่ค่ะ พร้อมที่ราคาที่นอนพร้อมเตียงเลยค่ะตัวนี้
อุ้ย เดี๋ยวดูก่อนนะเตียงนี่ก็แบบไม่ธรรม
ขออนุญาตดูราคา